สวัสดีครับ ปี 2022 นี้นะครับ หลายคนที่รอคอยนะครับ ตะเกียง LED ของ จากค่าย Coleman นะครับ ปีนี้เขาทำออกมาแล้วนะครับ เป็นตะเกียง LED ที่รูปร่างหน้าตาคล้ายๆ ตะเกียงน้ำมันนะครับ ให้แสงที่นวลตาด้วยนะครับ เป็นแสงสี warm นะครับ ชื่อรุ่นของเขาชื่อรุ่น Rechargeable Multi นะครับผม ตะเกียงเลียนแบบดีไซน์คล้ายๆ ตะเกียงน้ำมันนะครับ แต่ใช้ LED นะครับ สามารถชาร์จได้ในตัวนะครับ ตัวนี้นะครับมีการทำงานด้วยกันทั้งหมด 4 โหมดนะครับ โหมดแรกนะครับ โหมดที่ผมเปิดเลยนะครับ โหมดแรกนะครับ เป็นโหมด low นะครับ โหมด low ตัวนี้นะครับ ความสว่างสูงสุดของเขาเนี่ยในโหมด low เนี่ยอยู่ที่ 100 ลูเมน เปิดใช้งานต่อเนื่องได้ 45 ชั่วโมง นะครับ โหมดที่2นะครับ เป็นโหมดปานกลางนะครับ ความสว่างของเขาอยู่ที่ 300 ลูเมน ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ โหมดปานกลางแล้ว อยู่ที่ใช้งานต่อเนื่องได้ 15 ชั่วโมง และโหมดที่ให้ความสว่างสูงสุด นะครับ อยู่ที่ 800 ลูเมนนะครับ 800 ลูเมนนะครับ ความสว่างใช้งานต่อเนื่องได้อยู่ราวๆประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มีอีกหนึ่งโหมดนะครับ เป็นโหมดแฟลชหรือว่าโหมดกระพริบนั่นเองนะครับ โหมดนี้สามารถทำงานใช้งานต่อเนื่องได้อยู่ที่ 65 ชั่วโมงเลยนะครับ การใช้งาน runtime เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลย แบตเตอรี่ของเขานะครับ มีความจุอยู่ที่ 4,800 มิลลิแอมป์นะครับ มาตรฐานการกันน้ำได้อยู่ IPX4 นะครับ สามารถชาร์จได้ทำเป็น Input แล้วก็ Output ได้นะครับ ตัวนี้จะมีไฟแสดงสถานะเมื่อเราเปิดนะครับ คล้ายๆเหมือนฝาถังน้ำมันเป็นพวกตะเกียงน้ำมันเนาะ เราก็จะเหมือนคล้ายๆเป็นฝาถังน้ำมัน เราเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยมันจะมีสายสำหรับชาร์จเข้าก็จะเป็น สาย Type C นะครับผม แล้วก็ สำหรับทำเป็น Output เนี่ยก็เป็น USB นะครับ ตัวของเขาเนี่ยแถมนะครับ แถมสายชาร์จนะครับ ด้านล่างนี้สามารถหมุนออกได้นะครับผม แถมสายชาร์จเนี่ยมาให้ในตัวของเขาอยู่แล้วนะครับ แถมมาให้เลยนะครับ หรือว่าด้านล่างเนี่ย ด้านในตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะมีช่องว่างค่อนข้างที่จะเหลือค่อนข้างเยอะ เราสามารถเอาของอย่างอื่นมาเก็บไว้ตรงนี้ได้นะครับ ของใช้จำเป็นสายชาร์จต่างๆ สามารถนำมาเก็บได้นะครับผม ตัวตรงนี้ก็จะมีฝาปิดกันน้ำได้นะครับ มีหูคล้อง นะครับ มีหูคล้องหูแขวนให้เรียบร้อยนะครับ ตั้งได้แขวนได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดกันนะครับ ขนาดของเขาความสูงนะครับราวๆประมาณ 28 เซน นะครับ รัศมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ราวๆประมาณ 14 เซนนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง ขนาดใกล้เคียงกับตะเกียงจริงได้เลยนะครับ หากใครเป็นมือใหม่อยากเล่นตะเกียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตะเกียงน้ำมัน แต่ไม่อยากเล่นตะเกียงน้ำมัน อยากลองใช้เป็นพวกตะเกียง LED นะครับ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ 800 ลูเมน ผมว่าค่อนข้างที่จะสว่างมากนะครับ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ สามารถใช้ในเต็นท์ได้ แต่ถ้าเกิดเป็นพวกตะเกียงที่ใช้เชื้อเพลิงต่างๆ ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในเต็นท์นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะ LED เราสามารถเอาไปใช้ในเต็นท์ได้ เป็นของตกแต่งได้เช่นเดียวกันนะครับ หากใครสนใจ ตัวตะเกียงรุ่นนี้สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้าน CM Tactical ได้นะครับ ทางเรามีบริการจัดส่งทั่วทั้งประเทศนะครับ อย่างไรแล้วขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ